สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Brother นะครับผมตัวนี้จะเป็นแท้งโรงงานนะครับ เป็นอ่า ดี ซี พี ที สามร้อย นะครับ ตัวนี้ล้างหัวปกติแล้วไม่ออกนะครับ ล้างเข้าหน้า maintenance ก็ไม่ออกนะครับผมผมเลยทำการแช่หัวพิมพ์ไว้นะครับผมการแช่หัวพิมพ์นะครับ บางคนถามว่าแช่แช่ยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม อันนี้ผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผมมาดูกันว่าถ้าเราแช่น้ำยาเนี่ย หรือแช่น้ำอุ่นนะครับผม เราจะแช่แบบไหนนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเอ้ยแช่หัวพิมพ์แช่ยังไงนะครับผมทำยังไงในการแช่หัวพิมพ์นะครับผม อันนี้นะครับเรามาดูเครื่องนะครับ ผมที่ผมจะแช่ให้ดูนะครับ ผมอันนี้ผมแช่ทิ้งไว้แล้วนะนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวเรามา test ดูไปพร้อมกันนะครับ อันนี้คือเครื่องที่ผมแกะดูข้างในนะครับ ผมเป็นเครื่องของ Brother เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเทน้ำยานะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำยาก็ใช้น้ำอุ่นนะ นี่ครับ ผมไม่ใช้น้ำยานะครับ ใส่สลิงดูดนะครับ ประมาณนี้นะนะครับ ผม จากนั้นนะครับ ผมให้เราทำการแช่หัวพิมพ์นะครับ ผมนะฮะโดยการนะครับ ขยับตลับออกมานะครับ ผมออกมาแบบนี้นะ แต่ถ้าใครขยับไม่เป็นนะครับ เวลาเราเปิดเครื่อง เวลาเปิดเครื่องปริ้นใหม่นะตลับมันจะวิ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ พอมันวิ่งนะครับ ผมเราถอดปลั๊กออกเลยนะครับ ผมมันก็สามารถขยับตลับออกมาได้นะครับ ผมเวลาแช่น้ำยานะครับ นี่ฮะมันจะมีตัวปั๊มหมึกตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านข้างนะ ที่อยู่ด้านข้าง ซึ่งเวลาหัวพิมพ์เลิกใช้งานนะครับ มันจะวิ่งมาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมการแช่น้ำยานะครับนี่ครับ เราใช้สลิงนะครับ เนี่ยหยดน้ำยาลงไปนะครับ ผมแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยครับ มันก็จะท่วมตัวฟีดอ่าตัวปั๊มหมึกเห็นไหมฮะมันจะท่วมตัวปั๊มหมึกจากนั้นนะครับ ให้เราดันหัวพิมพ์ของ Brother นะครับ ผมเนี่ยครับ ดันมาประกบนะครับ แบบนี้นะ แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณสักถ้าเป็นน้ำยาเนี่ยผมบางทีผมแช่ทิ้งไว้ก็บางทีก็สิบสองชั่วโมง บางทีก็วันหนึ่งเลยนะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นก็แช่ทิ้งไว้นานๆหน่อยนะครับผม เหตุผลที่เราแช่นะ เดี๋ยวผมหาหัว Brother ก่อน เดี๋ยวให้ดู มีหรือเปล่าอืมหัว Brother ที่ผมแกะไว้ไม่มี หัว Brother ไม่มี เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ อธิบายง่ายๆที่เราแช่นะครับ หัวทิ้งไว้เนี่ย สมมติอันนี้คือหัวพิมพ์นะครับ ที่เราแช่น้ำยาทิ้งไว้เนี่ย ก็คือมันจะละลายนะครับ พวกน้ำหมึกนะครับ พวกนี้ที่เกาะตรงนี้ครับ ที่เกาะใต้หัวพิมพ์เนี่ยฮะ มันจะละลายน้ำหมึกนะครับ ผมเนี่ยน้ำหมึกที่วิ่งมาตามสายเข้าหัวพิมพ์นะ ที่เราประกบไว้แบบนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีคราบน้ำหมึกเนี่ยถ้าเราประกบไว้แบบนี้นะครับผมปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำยามันก็จะเคลือบละลายสิ่งสกปรกนะครับผมที่หัวพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้นะครับผมประมาณสักสิบกว่าชั่วโมงแล้วนะครับผม เราค่อยทำการล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแท่งโรงงาน อันนี้ผมแช่หัวทิ้งไว้เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ย ผมก็แช่หัวทิ้งไว้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ผมแช่ไว้ประมาณ คืนหนึ่งนะนะครับ พอแช่ทิ้งไว้เสร็จนะครับ เช้ามาเนี่ยผมเปิดเครื่องขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็สั่งล้างหัวพิมพ์ปกติเลยนะครับ ผ่านตัวเครื่องปริ้นเองนะครับ ผมเห็นไหมฮะ แบบสั่ง clean ปกตินะครับแล้วก็ clean รวมทุกสีนะอันนี้ไม่ออกสักสีนะครับ ผม เราก็กด clean นะครับเห็นไหมครับ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ พอทำการล้างหัวพิมพ์นะครับหมึกน้ำหรือน้ำยาที่เราแช่ไว้ตรงหัวพิมพ์นะเดี๋ยวปั๊มนะครับ มันจะดูดมาทิ้งตรงกล่องเองนะครับ เนี่ยคือเครื่องกำลังทำงานเห็นไหมครับ ก็คือตอนเรา clean นะครับ ผมไอตัวปั๊มนะครับ ผมเนี่ยนะครับปั๊มมันจะดูดนะครับ ผมนะ ดูดน้ำยาที่เราแช่นะครับ มาทิ้งที่กล่องนะครับ ผมเนี่ยทิ้งกล่องหมึกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ สมมุติว่า อันนี้ผมถอดสายออกนะ เวลามันดูดใช่ไหมครับ มันดูดน้ำหมึกหรือมันดูดน้ำยาหรือมันล้างหัวพิมพ์นะครับ มันจะมีตัว สายหมึกหมึกทิ้งอยู่สองเส้นนะครับผม นี่นะสมมุตินะครับผม เวลาปั๊มมันทำงานนะครับ มันก็จะดูดพวกน้ำหมึกนะฮะ หรือน้ำยาพวกนี้ครับผม นี่นะครับเวลา ตัวหัวพิมพ์มันทำงานนะครับ มันจะขยับมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ขยับไปอยู่นี้ปุ๊บนะครับชุดปั๊มมันจะทำงานนะครับ มันจะทำการดูดน้ำหมึกนะฮะดูดน้ำยานะครับมาตามสายนะครับผมมันก็จะมาทิ้งนะครับในกล่องผ้าหมึกตรงนี้นะครับผม ครับ นี่ฮะในกล่องผ้าหมึกด้านข้างนะครับผม ในกล่องผ้าหมึกด้านข้างตรงนี้นะ นี่ครับที่กล่องผ้าหมึกนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าเฮ้ยไอตัวน้ำยาตรงนี้ครับมันจะไหลไปอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวตัวปั๊มนะครับมันจะดูดหมึกมาที่กล่องเองนะครับผมที่กล่องทิ้งหมึกนะแบบนี้นะถ้าสมมติเราแช่หัวแบบนี้แล้วไม่หายนะครับก็ถ้าไม่ใช่ช่างก็อาจจะต้องยกไปหาช่างเอานะครับเพราะจะให้เราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างเองเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่างนะครับโอกาสเสียค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเครื่องนี้นะเครื่องนี้ผมก็ใช้การแช่หัวทิ้งไว้ นะครับตอนนี้เครื่องกำลังล้างหัวพิมพ์อยู่ นะเดี๋ยวเราหลังจากล้างเสร็จเดี๋ยวเราลองมา test ดูว่า หัวพิมพ์จากสีที่มันไม่ออกนะครับมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นแท้งโรงงานนะครับผม เพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะว่าหัวพิมพ์ Brother เราสั่งล้างแล้วมันไม่ออกเนี่ยมันต้องแช่หัวยังไงนะครับก็เนี่ยทำเหมือนผมนะครับผมก็ผมก็ใช้น้ำยาแช่หรือน้ำอุ่นแช่นะครับมันจะมีปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับก็ ฉีดน้ำหมึกหรือฉีดน้ำยาเข้าไปนะครับฉีดน้ำยาเข้าไปหรือฉีดน้ำอุ่นเข้าไปนะฮะก็มันจะแช่อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเราทำขั้นตอนนี้ไม่หายก็ก็ไม่ต้องแกะเครื่องนะครับผมก็ยกหาช่างเอานะเพราะว่าถ้าเป็นของ user เองอย่างที่ผมบอกครับมันมีโอกาสเสียสูงนะครับถ้าเราแกะหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะ ตอนนี้เครื่องล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับผม เนี่ยครับ มาดูว่าหัวพิมพ์นะครับมันจะออกแล้วใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ หัวพิมพ์จากที่ไม่ออกเลยนะครับผมมันก็มีขาดอยู่นิดนึงนะฮะ จากที่ไม่ออกสักสีเลยนะมันขาดอยู่นิดนึงอันนี้ก็ไม่มีผลเดี๋ยวเราล้างอีกรอบนึงก็น่าจะหายนะครับผมเพราะว่าหัวพิมพ์เขาไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมมันก็เลยทำให้หัวพิมพ์นะครับมันไม่ค่อยออกนะครับผมจากที่ไม่ออกสักสีมันก็ออกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะนะครับก็ลองแช่แบบที่ผมทำให้ดูดูนะครับผมก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ